การเล่นสองหน้าจอนะครับก็คือเข้าแอปหลักแอปหนึ่งก่อนนะครับ สองหน้าจอผมยกตัวอย่างนะ YouTube ก่อน มันสามารถขยายเต็มหน้าจอได้ครับแต่ก็เป็นบางไฟล์ของ YouTube ที่ลงมาด้วยครับรองรับกับเครื่องของเราเปล่านะครับ สองหน้าจอนะครับลาก3นิ้วขึ้นไปครับข้างบนก็ยืน YouTube ไปข้างล่างเราก็เลือกไฟล์แอปหนึ่งที่เราต้องการ อย่างนี้เลยข้างบนจอเล็กข้างล่างจอใหญ่ก็ได้ครับดูไปแชทไปได้ครับ อย่างนี้ได้เลย ข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็กก็ได้ครับ ได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนแล้วแต่เราถนัดนะครับผม ถ้าเราต้องการเอาหน้าไลน์ออกแต่ YouTube อย่างเดียวเราก็ลากปิดไปเลยครับแค่นั้นเองครับผม ต่อไปก็เล่น2เฟซ2ไลน์นะครับเล่นยังไงครับเข้ามาตรงการตั้งค่าครับ เลื่อนมาตรงคำว่า แอปพลิเคชันนะครับเราก็เลือกตัวโคนโทรศัพท์ ถ้ามีไลน์มีเฟซเราก็เปิดกดเปิดอีกเฟซหนึ่งกดให้เป็นสีเขียวก็จะขึ้นแอปโคนอีกแอปหนึ่งครับผม ไลน์ก็เหมือนกันครับเปิดอีก ก็จะเป็นแอปโคนอีกแอปหนึ่งครับผม นี่ครับเล่น2เฟซ2ไลน์ อันนี้คือแอปที่รองรับ2เฟซ2ไลน์นะครับลูกค้า ต่อไปนะครับผม ต่อไปเป็นการอัพแรมนะครับเข้าตามตั้งค่านะครับ ลูกค้าเลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เกี่ยวอุปกรณ์ครับลูกค้าเลือกตรงคำว่าแรมตรงนี้เลย ลูกค้าเปิดตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับพอสีเขียวปุ๊บ ค้ามันจะมีให้เราเลือก แป๊บหนึ่งครับ เข้ามาตรงนี้นะครับลูกค้า เข้ามาตรงแรม เข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาเกี่ยว การตั้งค่านะครับ เลือกเกี่ยวกับอุปกรณ์ ค้าเลือกคำว่าแรมตรงนี้ครับแรม ให้ไหนว่าแรม เนี่ยครับแรม เขาก็เลือกเลยครับจะเพิ่ม2แรม3แรม5แรมแล้วแต่เรา หลังจากเลือกเสร็จนะครับลูกค้าก็กลับมาที่หน้าแรกเลยครับหน้าตั้งต้น แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องทีหนึ่งครับ มันก็จะจำนะครับผม ต่อไปเป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับจะไม่ต้องใช้สายก็คือแบบว่า เข้ามาตรง การตั้งค่าครับลูกค้า เข้าตรงการตั้งค่าครับ เลือกการแชร์ เลือก PC Connect ตรงนี้ครับ ค้าเปิดเป็นสีเขียว มันก็จะ search หา ก่อนที่ลูกค้าจะ เชื่อมหานะครับลูกค้าต้อง ยิงบาร์โค้ดตรงนี้ครับพิมพ์คำว่า connect.oppo.com ก่อนนะครับแล้วก็ มันจะขึ้นบาร์โค้ดที่เรายิงเราก็ยิงเลยกับ จอคอมพิวเตอร์ครับกับคอมพิวเตอร์มันก็จะ sync กันเลยครับ แล้วก็โยนไฟล์ให้กันได้เลยครับทั้งรูปภาพทั้งเสียงทั้งเพลงอะไรเงี้ยครับ อย่างนี้ได้เลยครับโดยไม่ต้องเสียบสาย OTG USB อะไรต่างๆเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเมนูหลักๆตามนี้ที่ทั่วไปไม่มีนะครับผม มีปัญหาอะไรก็ไลน์มาถามได้ครับ